ผลการสำรวจชี้ว่าดัชนีความเหนื่อยล้าของสตรีมนุษย์เงินเดือนเท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ สาม ปี คุณแม่คือซุปเปอร์มอมทำได้สารพัดเพื่อลูก ครอบครัวที่ทำงานเลี้ยงลูกมีภาระน่าปวดหัว คุณแม่ท่านหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่าต้องดูแลลูกในยามที่ลูกเจ็บป่วยก็จะยิ่งลำบาก
照顾小孩，尤其小孩生病的时候啊。
ดัชนีความเหนื่อยล้าสตรีอาชีพต่างๆ สูงสุดอันดับแรกคือ ร้านอาหารและโรงแรม รองลงมาคือสื่อสารมวลชน โฆษณาประชาสัมพันธ์ อันดับสามคือ แพทย์พยาบาล ซึ่งมีภารกิจยุ่งตลอดเวลา ศิลปินนักแสดงสุยถังเล่าความรู้สึกการเป็นแม่ เนื่องในโอกาสวันแม่สากลว่า ความรักคือจุดอ่อนของคุณแม่ที่ทุกคนรู้กันดี
当妈妈对我来说，我觉得最可怕的一件事情是有了一个公开的
แต่นี่อาจเป็นแรงขับที่ทำให้มีความเข้มแข็งและความกล้าหาญที่สุดด้วย
软肋。嗯，对，它就是一个最脆弱的点，它又是一个可以让你最勇敢、最坚强的一个点。没错，就是
สุยถังมักจะพาลูกๆไปเที่ยวในวันหยุด เธอมักจะโพสต์อวดรูปภาพการไปเที่ยวภูเขาทะเล แม้จะเกิดการระบาดโรคโควิด แต่ผู้ฉลองวันแม่ในปีนี้ยังสูงถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
所以五月一号劳动节那天他们放假嘛，已经去聚餐了。
คุณแม่ท่านหนึ่งบอกว่า ลูกๆนัดเธอไปรับประทานอาหาร
说妈妈还有，那下礼拜我们再聚餐。
รู้สึกดีใจมาก
嘿，所以就很开心。
ในวันแม่นอกจากพาแม่ไปรับประทานอาหารแล้ว ควรให้ของขวัญอะไร ของขวัญยอดนิยม สาม อันดับแรกคือ เงินสด การไปท่องเที่ยว การถ่ายรูปสมาชิกครอบครัว ของขวัญที่ไม่ชอบ สาม อันดับแรกคือ เครื่องครัว การเสริมสวย และช่อดอกไม้ ไม่ว่าจะมอบของขวัญอะไรก็คงต้องกล่าวคำว่า
祝所有天下的母亲，母亲节快乐！
ขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุข